ปิดวิบาก GPX 125 cc ครับ FC จากอำเภอเดชอุดม บ้านแก้งเดชอุดมครับ จัดไปใช้งานเดี๋ยวลองขับแล้วก็ขึ้นรถนะครับ FC คนไหนไม่ทันรอดิปเปอร์ 140 นะครับ กำลัง จะคลอดอาทิตย์หน้าครับ เดี๋ยวรอทำสีแล้วก็ เก็บงานนิดหน่อย ฮะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว รอขึ้นรถแป๊บ
ใส่ดอกเดียวก็ได้กุญแจ
วิบากวิบาก เพิ่นขี่ควาย ยังมาต้องขวางเนาะ
มันเชื่อมกันเลยครับ
<laughs> แต่อันนี้ระวังฮ้อนฮ้อนฮ้อนอย่าไปจับเลยทอ
เอออย่าไปจับทับปุ่นเลยไปจับทับปุ่นเด้อดาดมือไว้แต่เนี่ยนี่
ถ้าอันนี้เราก็ตั้งเร่งขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ถ้ามักเร่งขึ้น
เอารถมันยังบ่ทันได้ขี่
เพราะว่าถ้าตอนมันฮ้อนย่านมันเร่งแรงปรับขึ้นอีกนิดเดียวพอ ไอ้ปิดแล้วครับ FC เดชอุดมบ้านแก้งเดชอุดม
บ้านแจ้ง
125 cc นะครับเรียบร้อยขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณมณีเนาะ
ครับ
มณีจากเดชอุดม มาจัดวิบาก เข้าสวนเข้าไร่ ไปใช้งาน ยางใหม่ๆเลยเบิกใช้ได้อีกยาวๆ
โอ้ขี่จนลืมแล้วยาง
<laughs>
มีคนลงข้างที่ว่า
ขี่ โอ้ยขี่จนหลงกับน้ำเลิกๆเนี่ยเลยโว้
ขี่นี่ยางไม่ลืม
รอเปลี่ยนใหม่หน้าหลังเลยตัวนี้
ตัวให้เปลี่ยนผมก็จะบ่เปลี่ยนหรอกเอาสิละงาม
<laughs>
ตรงมันถือละ
ครับถ้าแม่นอันนี้ลีก็คือยกขึ้นถ้ามักสูงแค่นั้นยกขึ้นอีกได้ประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละสุดปอกมัน แค่นั้นละ นอกนั้นก็ถือว่าโอเค ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัย ปิดแล้ววิบาก125 cc
บอกไปส่งยังไงเลย
ไปแล้วไปแล้วขอบคุณมากเลยครับที่มาอุดหนุนบ้านแก้งเดชอุดมเดินทางปลอดภัยครับ ราคาพิเศษให้ครับ